สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับบ่อปลาคาร์ฟเล็กๆข้างบ้านนะครับ ห่างหายไปนานมากนะครับ <laughs> ไม่ได้อัปเดตคลิปเลยนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีกักโรคนะครับ ในแบบฉบับของผมนะ เพราะว่าเพิ่งได้ปลาใหม่มานะครับ หลังจากไม่ได้ลงปลามานานมาก ก็เลยวันนี้ถือโอกาสดีจะมาสอนนะครับ ผมก็จะใช้ถังกักเป็นถังร้อยลิตร บวกฝาปิด ตัวนี้แล้วก็คกทับอีกทีนะครับ กันกระโดด ก็จะมีแค่ออกซิเจนนี่ฮะสายออกซิเจน ไม่ใช่กรองนะครับ ส่วนปลาที่ได้มาใหม่คือคาราชิ ตัวนี้เป็นปลาไทยนะครับ ขนาด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เซนนะไอ้ฟาร์มเขาแจ้งมาว่าอายุปลาอยู่ประมาณ หก เดือนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโตพอสมควรนะครับ คือวันนี้ก็จะมาบอกวิธีกักตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือกับตัวนี้ผมก็จะใช้ดิมิลีนนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้ดิมิลีนตัวนี้ ดิมิลีนหนึ่งร้อยนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปตาม Shopee นะ กับเบตาดีน เบตาดีน ใช้เฉพาะปลาที่มีแผลนะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้ตลอด ซึ่งก็ต้องมาสำรวจปลาก่อนนะครับ นี่ ว่าปลาเรามีแผลที่หาง ที่หัวที่ตัวที่คีบที่อะไรไหม ตัวแดง แข็งแรงดีไหมนี่ ผมจับดูแล้วก็แข็งแรงนะครับ แข็งแรงปกติ เออ ลืมบอกนะครับ ยาที่ผมจะให้เนี่ยเป็นโดสที่สองแล้วนะครับ โดสแรกผมใส่ไปแล้วนะ สามวันก่อนนะครับ ลืมถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดู เป็นโดสที่สองนะครับ ปลาก็ยังแข็งแรงปกติเหมือนเดิมนะครับ ด้วยสไตล์ของปลาคาราชีนะครับ เขาจะเชื่องเชื่องมั้ง <laughs> ผมก็ไม่เคยรู้นะครับ ไม่เคยเลี้ยง แต่ก็จะเห็นว่าเวลาเราจับเนี่ยเขาจะดิ้นแรงมาก แข็งแรงนะครับ ถือว่าแข็งแรงอยู่ ผมก็จะใช้แค่ดีมิลีน ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเลย วิธีตวงยานะครับ ก็จะเป็นช้อนตัวนี้ ช้อนหนึ่งต่อน้ำห้าร้อยลิตรนะครับ ช้อนหนึ่งต่อน้ำห้าร้อยลิตร ส่วนวิธีแบ่ง เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม นี่ตอนแรกเราก็จะตักออกมา ก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้ เป็นฝุ่นๆนะครับ เป็นฝุ่นๆเม็ดๆนี่แหละ ก็ตักใช้ช้อนตักออกมา ก็มาเท ช้อนหนึ่งนะครับ ก็มาเทใส่ฝาเนี่ย แล้วเราก็จะทำการแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือครึ่งละสองร้อยห้าสิบลิตรนะครับ ผมไม่มีตาชั่งนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้ตลอด ทุกตัวก็ผ่านนะครับ ครึ่งหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบนะครับ ถังผมร้อยลิตรนะ ถังผมร้อยลิตร ผมก็จะแบ่งให้ได้ใกล้เคียงนะครับ ครึ่งนี้สองร้อยห้าสิบ ก็แบ่งอีกทีนะครับผม ทำการแบ่งครึ่งอีกที ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็แบ่งขึ้นไปเลยนะครับ ค่อยๆ คือยาพวกนี้ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวกลบได้นิดหน่อยนะ ดังนั้น ก็ไม่เสียหายนะครับ ถ้าจะทำแบบผมนะ เพราะว่าผมทำมาทุกตัวนะครับ ครึ่งนั้น สองร้อยห้าสิบ แล้วก็แบ่งอีกนะครับ แบ่งอีกปุ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ครึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แบ่งมาอีกทีก็จะเป็น หกสิบสองจุดห้า นะครับ ก็ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง เพราะว่าผมจะใส่น้ำเลยครึ่งถังไปนิดนึงนะครับ นิดหน่อย ให้มันใกล้เคียงกับ หกสิบสองจุดห้า ลิตร นี่คือตัวยาที่ผมได้นะครับ เคลียร์ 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 เคลียร์ออก แล้วผมก็จะหาพลาสติกบางๆมาตัก หลังจากได้ยานะครับ ก็จะเอาพลาสติกบางๆมาตักนะครับ นี่ผมก็จะเติมน้ำให้ได้ ให้เกินครึ่งถังมานิดหน่อยนะครับ ให้มันใกล้เคียงนะฮะ บวกลบได้ครับ ไม่ผิด แล้วก็เอายามาใส่ในนี้ แล้วก็ทำการละลายตัวยาด้วยการฉีดน้ำแรงๆนะครับ กดสายยางใส่เลย ปึ๊ดๆๆก็จะได้เป็นฟองขาวๆแบบนี้ นี่ฮะ ก็เทลงไปเลยครับ เทลงไปเลย นี่ นี่ผมใช้สูตรนี้มาตลอดนะครับ แล้วก็ผ่านตลอดนะครับ ปลาไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีการเสียหายจากการกักโรคนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ คือปลาตัวนี้แข็งแรงปกตินะครับ ไม่มีแผลก็จะใช้แค่ดีมิลินตัวเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้แค่ดีมิลินนะครับ นี่ครับ ก็ทำการใส่ออกซิเจนปิดฝาแค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ก็จะพาไปดูบ่อนะครับ ปัจจุบันเป็นยังไง ผมก็นี่ติดสแลนให้นะ เพราะว่าสีดำปลาไม่ค่อยมานะครับ ต้องติดสแลนให้ นี่ผมทำการซ่อมบ่อไปนะครับ เห็นขอบบ่อลายๆไม่ใช่อะไรนะครับ สั่งสีดำได้สีขาว เลยจำเป็นต้องทาทับสีดำไป ก็เลยลายๆ จะสังเกตว่าปลาในบ่อผมลดลงนะครับ เหลือแค่สี่ตัวนะ บวกตัวที่ซื้อมาใหม่เป็นห้าตัวนะครับ คือต้องการรักษาคุณภาพปลากับคุณภาพน้ำนะครับ เลยจำเป็นต้องลดลง ต่างกองทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะมีเพิ่มเติมคือนี่เลย ปั๊มออกซิเจนเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ลองอัดอากาศให้แรงขึ้น ให้ปลามีอากาศหายใจดีขึ้นนะฮะ ผมจะใช้เสามาค้ำ <laughs> ค้ำกัน กันมันเอแรงน้ำนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เสริมเหล็กข้างๆนะ สังเกตว่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ นอกจากการซ่อมบ่อนะ กับเพิ่มออกซิเจนเข้าไป ปลาก็สดใสแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ นี่อากาศเดือดๆเป็นฟองเลย ปลาก็นี่ฮะโตขึ้นอยู่ครับโตขึ้นอยู่นะ อาหารก็ให้เป็นไซส์ L นะครับเพราะว่าปลาตัวโตละ เป็นเรื่องสีไซส์ L นะครับก็ให้ประมาณ สองกำมือเลยนะครับแต่นี่โยนให้ดูกันสักกำ ปลาก็คัดออกครับคัดออกคัดเข้าคัดออกมีเข้ามีออกเป็นปกติของคนเลี้ยงปลานะฮะ เลี้ยงไปนานๆจะเข้าใจนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ แล้วก็มาบอกวิธีกักโรคนะ ส่วนการใส่ยานะครับผมลืมบอกนะใส่ยาก็จะใส่วันที่หนึ่ง สี่แล้วก็เจ็ดนะครับ ตามโดสครับครบวันที่เจ็ดปุ๊บ ใส่ยาวันที่แปดแล้วก็ปล่อยปลาลงได้นะแต่ก่อนปล่อยปลาลงผมจะบอกเคล็ดลับนะครับ ให้หยดเบตาดีนนะครับใส่น้ำ หยดให้เยอะๆหน่อยครับ ให้เยอะๆเลย แล้วก็เอาปลาลงไปแช่สักพักนะครับ ค่อยปล่อยลง ผมจะใช้สูตรนี้ตลอดนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นปัจจุบันแล้วนะครับนี่คือปัจจุบัน จะเห็นว่า มาว่ายแหวกว่ายแล้วนะ ตัวนี้ผ่านไปประมาณห้าวันแล้วนะครับห้าวันจากการ ลงนะก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ให้เห็นตั้งแต่เริ่มกักนะครับจนถึงเอาลงผ่านไปห้าวันนะ ก็คือปลา ผ่านฉลุยนะฮะสูตรของผมคือผ่านเลยนะครับแต่เราก็ต้องดูจาก เริ่มต้นเลยนะครับถ้าเปิดถุงมาแล้วมันไม่มีกลิ่นน้ำไม่มีกลิ่นขี้ใช้แค่ดีมิลินตัวเดียวนะครับ อยู่นะแต่ถ้ามีกลิ่นมีอะไรนะเราต้องทิ้งปลาไว้ก่อนนะครับมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับสูตร ไม่ตายตัวครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาบอกวิธีการกักลูกปลา ในแบบฉบับของผมนะครับส่วนใครจะเอาไปลอกเลียนแบบก็ก็ไม่ผิดนะครับ สูตรของผมใช้มาหลายตัวไม่มีปัญหาไม่ตายสักตัวนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ ส่วนคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆมาแนะนำมาเสนอ ก็อย่าลืมติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ